เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ 80 ข้อใดเป็นแนวคิดของคำประพันธ์ต่อไปนี้ ลองอ่านกันก่อนแล้วพยายามแปลความหมายให้ได้มากที่สุด งาสารลือห่อนเหี้ยนหดคืน คำกล่าวสาธุชนยืนอย่างนั้น ทุรชนกล่าวคำฝืนคำเล่า หัวเต่ายาวแล้วสั้น เล่ลิ้นทรชน น้องลองดูนะ คำที่ keyword ก็คือ งาสาร คำกล่าวสาธุชนยืน ทุรชนเนี่ยเป็นหัวเต่าเล่ลิ้น ก็คือ คนดีหรือว่าสาธุชนเนี่ย คำพูดของเขาเวลาที่กล่าวออกมาเนี่ยจะเหมือน งาช้างที่ ยืดออกมาแล้วก็จะไม่หดคืน ประมาณว่า พูดคำไหนคำนั้นอะ แต่ในขณะที่ คนไม่ดีหรือว่าทุรชนเนี่ย คำพูดของเขาจะเหมือนกับหัวเต่าอะ หัวเต่าเนี่ยมันยาวแล้วก็สั้นได้คำพูดก็คือ พูดกลับคำไปมาได้ พูดคำไหนก็ไม่เป็นคำนั้น เพราะฉะนั้นแนวคิดของคำประพันธ์ต่อไปนี้เนี่ยควรจะเป็นเรื่องอะไร แนวคิด นะ ก็คือ ผู้เขียนอะ อยากจะให้ผู้อ่านได้ อยากให้ผู้อ่านได้รู้เรื่องอะไร ได้อะไรจากการอ่าน มีเจตนาอะไร ข้อที่ 1 ทุกคนควรทำตามอย่างคนดีที่ยึดมั่นในคำพูดของตน ก็ถูกต้องผู้เขียนก็ควรมีเจตนาที่จะหวังดีให้คนเนี่ย ทำแล้วก็พูดเหมือนคนดี ต่อมา คนชั่วมักใช้คำพูดทำเล่ห์กลหลอกล่อให้คนอื่นหลงเชื่อ ก็เป็นการ ตีความจากบทความเนาะอาจจะไม่ใช่ แนวคิดของคำประพันธ์เป็นแค่ การตีความ ข้อที่ 3 คนชั่วพูดอย่างใดอย่างหนึ่งออกไปอาจเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้อันนี้เนี่ยก็เป็นการตีความจากบทความเหมือนข้อที่2เลยจากคำประพันธ์เหมือนข้อที่2ข้อที่ 4 คำพูดของคนดีเปรียบเหมือนงาช้างที่งอกยาวแล้วไม่กลับสั้นได้อีก ข้อนี้ก็เป็นสิ่งที่เรารู้จากคำประพันธ์ อันนี้เนี่ยคือ ตีความจาก คำประพันธ์นะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน ต่อมา ข้อที่ 5 คำพูดของคนชั่วเปรียบเหมือนกับหัวเต่าที่ยืดออกและหดเข้าในกระดองได้ โอเค อันนี้ก็เป็นการตีความเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนกับว่าเป็นแนวคิดของคำประพันธ์ แต่ ตั้งแต่ข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 5 น้อง มันเป็น ความรู้ที่ได้จากคำประพันธ์หมดเลย ในขณะที่ข้อ 1อ่ะ คือสิ่งที่ผู้เขียนเนี่ยต้องการจะแนะนำผู้อ่าน เพราะมีคำว่าควรเนาะ ดังนั้นข้อที่แตกต่างเนี่ยก็ควรจะเป็นข้อที่ 1 และข้อที่ 1 ก็ควรจะเป็นแนวคิดของคำประพันธ์อันนี้ เพราะการที่น้องจะตอบข้อ 2 3 4 5 เนี่ย ถ้าจะตอบข้อใดข้อหนึ่งอ่ะ อีก 3 ข้อที่เหลือก็ถูกอยู่ดี สรุป แนวคิดของคำประพันธ์คือ เจตนาของผู้เขียนว่าผู้เขียนอยากให้ผู้อ่านเนี่ยได้เรื่องอะไร น้องต้องลองอ่านคำประพันธ์แล้วก็ลองแปลความหมายของคำประพันธ์ดู แล้วก็สำหรับ choice นะก็คือ choice ที่มีทิศทางไปในทางเดียวกัน อันนี้ก็เป็นการพูดข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงจากคำประพันธ์ทั้งหมดอ่ะ เพราะฉะนั้นน้องไม่สามารถตอบได้แน่นอน เพราะถ้าน้องเลือกข้อหนึ่งน้องก็ต้องตอบข้อที่เหลือ ข้อที่เหลือก็ต้องถูกด้วย น้องก็ต้องเลือกข้อที่มันแตกต่างที่สุด แล้วก็ควรจะเป็นแนวคิดของคำประพันธ์นี้นี่เอง
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ขอเรียนแป๊บนะคะ